นี้เลยอ่ะ
ครับ
คือว่ามันทำไม่ได้คิดว่าคนที่ คนอื่นเขาจะเดือดร้อนทั่วไปลูกเล็กเด็กแรงขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่อะไรมันก็ต้องโดนทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
ช่วยออกข่าวให้หน่อยมันจะได้ คิดว่ามีคนรู้เห็นนะ
ครับแล้วรู้ไหมครับเป็นใครครับ
บอกเป็นรถตู้สีดำนะ
รถตู้สีดำครับ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกเมื่อเช้านี้เพื่อนมานั่งคุยบอกเป็นรถตู้สีดำ
ครับ
แม่ค้าบอกว่าเอามาโรยตอน3 โมงของวันที่24
อ๋อ24ครับ
ตามถนนหลวงอะ
ครับ ครับ
นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
แค่นี้แหละค่ะ
ครับ
เห็นไหมครับ
นี่เป็นพี่น้องจากปรานบุรีชัดเจนครับ
ต้องไปรับกรรมพ่อแม่พี่น้องต้องไปรับกรรม
ครับ
จากไอ้พวกบ้าที่มันทำ
ซึ่งจริงๆแล้วพี่น้องก็พอเดาได้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมาจากฝ่ายไหนที่
ใช่ครับ
ไม่อยากให้ประชาชนไปร่วมชุมนุมใช่ไหมครับ
ครับ
สายต่อไปครับจากคุณสิริวัฒน์จากกำแพงเพชรครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ท่านนายพลคนกล้านะท่านได้เลิก
ครับ
ในปิยะอุดโยนีปูนี่เขาเป็นอะไรฮะ
<laughs>
<laughs> ผมดูนี่
เป็นอยู่ในคลันเดียวกัน
ในทีวี เขาพูดผิดหรือเปล่าปิยะอุดโยนีปูโอ้ตายแล้วมีคนใหม่มาอีกแล้วตอนนี้
<laughs> ครับ ครับ
เห็นไหม ออกมาโอ้โหแหมผมแป้หน้ามันแผลบเลยนะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะสมัยในพัชรวาทวงสุวรรณนะแล้วก็ไอ้เลือกนะอะไรเหมือนแก้วเหมือนขวดนั่นนะ
ครับ
เป็นไงถูกปลดออกจากราชการ
ครับใช่ครับ
เพราะว่าอะไร รัฐบาลบอกไม่ได้สั่งให้ทำ
<laughs> อืม
คุณเห็นไหม
ครับ
รัฐบาลไม่ได้สั่งให้ทำตำรวจทำกันเองนะ
อืม
แล้วเป็นยังไงครับแล้วถูกออกจากราชการแล้วตอนนี้เรื่องไปถึงไหนครับพัชรวาทวงสุวรรณนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้นี่แหละไอ้เหมือนแก้วเลยไอ้เบื้อกนี่แหละคนหัดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะ แล้วเป็นยังไงครับคุณทำกับพี่น้องประชาชนไว้นะฮะ
ครับ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คนที่อยู่กับรัฐบาลอีโง่เนี่ยมันต้องตอแหลไปหมดเลยเหรอครับ
นั่นน่ะสิ <laughs> ทำไมต้องพูดไม่จริงเป็นเรื่องปกติทั้งกิตติรัตน์ทั้งใครเยอะแยะไปหมดครับ
เนี่ยอย่างเนี่ยไอ้ปิยะอุดโยนีอะไรเนี่ยนะออกมาแถลงปุ๊บเลยไฟดับหมดเลยคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศคุณขนาดนั้นน่ะคุณเป็นอะไรคุณพูดยังไง
ครับ
ไฟดับต้องโรงพยาบาลหมดคุณกำลังจะใส่ร้ายประชาชนนะฮะ
ครับ
คุณพูดความจริงสิคุณจะพูดในการใส่ร้ายนั่นคือทำให้เกิดการต่อสู้รุนแรงนะครับเหตุจากพวกคุณ นี่แหละปิยะอุดรูปูนี่แหละคุณจำไว้เลยคุณอย่าทำอย่างนี้ แล้วนายแพทย์คนนี้ดีนะที่ออกมาไม่เกี่ยวครับ
ครับแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับใช่ครับ
ไปติด ใช่เฉพาะห้องดับจิตตอนนี้ห้องดับจิตกลัวคนที่เสียชีวิตนั่นมันเย็นก็ไม่ฝากให้เลยไปโรงพยาบาลก็ได้ห้องเหลือมันว่าง นะไอ้เหลิมนอนโรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาพวกนั้นไปอยู่กับไอ้เหลิมมันจะได้ เข้าใกล้เคียงกันหน่อยเพราะฉะนั้นคุณอย่าจุดชนวนครับ คุณรู้ปุ๊บคุณพูดปุ๊บเนี่ยเท่ากับคุณก่อให้จุดชนวนจะให้ประชาชนนี่มีปัญหาเดือดร้อนกัน
ครับ
นะไอ้ณัฐวุฒิอีกตัวหนึ่งไอ้นั่นอีกคนหนึ่งนะไอ้จตุพรเห็นไหม
เป็นการใส่ร้ายครับ ครับ
โอ้โหพวกนี้ที่เผาบ้านเผาเมืองนี่โอ้ยน้องโอ๊คมาแบ่งกับพี่คนละ5 ล้านพอตัวไอ้ส้นตีน คนอย่างมึงเนี่ยไม่มีความดีความไปในบ้านเมืองแล้วไอ้ขังคก มึงไม่ได้ทักษิณมึงไม่มีชีวิตวันนี้หรอกเขารู้ว่ามึงโกงมาทั้งนั้นน่ะทั้งไอ้ณัฐวุฒิทั้งไอ้จตุพร
ครับ ครับ
มึงพูดได้ยังไงพวกนี้เขาเผาบ้านเผาเมืองพวกนี้สั่งยิงดูสิครับท่านมันโอนคดีมาให้พวกนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องโอนส้นตีนไปให้มันน่ะอย่าง
ใช่ครับ
ครับ
ท่านไตรรงค์พูดนะเอาส้นตีนไปฝากมันนะฮะขอโทษที่ต้องพูดคำนี้เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้จริงแล้วคุณนะคุณได้เลิกคุณต้องดูนะอย่าให้ปิยะอุดโยนีปูมาอีกนะผมรับไม่ได้นะขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
แหมกับคุณสิริวัฒน์เลยนะครับ
ครับ
ที่หนักกว่านั้นเนี่ยคุณสุเทพ
ครับ
โดนคดี ชุมนุมเกินกว่า10คน
ครับ
แล้วผมถามว่าที่รัชมังคลา
เนี่ยครับ
มันมี9คนเหรอครับ
<laughs> มีมาเป็นหมื่นเลยนะครับ
เอาไหนไหนบอกมาเกินไม่เกิน10คนนะครับ
ครับ
นี่แหละแสดงให้เห็นถึงไม่มีมาตรฐาน
ครับ
ไม่ใช่2มาตรฐานครับไม่มีมาตรฐานจริงอย่างคุณสิริวัฒน์กำแพงเพชรเลิกเอารถถังไปเอารถไถดีกว่ามา
ครับ ใช่ครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่อยู่โรงพยาบาลว่า แม้ว่าโรงพยาบาลไฟฟ้าปกติดับเขาก็มีไฟฟ้าสำรอง สำหรับที่จะใช้กรณีผ่าตัดแล้วค้างอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องการตัดไฟเนี่ยไม่ใช่ประเด็นใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจเลย
ขอโทษนะครับแล้วผู้ที่ไปที่
ครับ ครับ
กรมตำรวจเนี่ย
ครับสตชวันนี้ครับ
สตชเนี่ย
ครับ
ไปจากสันติอโศกไปจากกองทัพประชาชน
ครับ ครับ
แต่ละคนวุฒิภาวะ เต็มที่ครับ
ครับ
สันติอโศกก็ผู้ทรงศิลป์ กองทัพประชาชนก็
เป็นอดีตนายทหารเป็นส่วนใหญ่
พลเรือเอกชัยพลเอกปรีชาพลอากาศโทวัชระ
ครับ ครับ
แต่ละคนมีวุฒิภาวะทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นข้อยืนยันชัดเจนว่าการพยายามใส่ร้ายป้ายสีประชาชนเนี่ยมันเป็นการจุดไฟในสงคราม
ครับ ครับ
แล้วผลก็เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่เกิดจากประชาชน
ครับ
ครับ ครับสายต่อไปครับนิมนต์หลวงพ่อเพชรครับจากจังหวัดพิจิตรครับ
โอ้โห แหม
ครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
แฟนเก่าแฟนเก่าครับแหม
คนอาจารย์ได้เลิก
ครับ
อากาศหนาวยังครับ
โอ้ยพิจิตรถ้าพิจิตรหนาวก็ที่อื่นก็เรียบร้อย
เป็นน้ำแข็ง
พิจิตรไม่มีวันหนาวแล้วเมื่อสนานกลับบ้านแล้ว
ครับ
นับวันจะไม่มีวันหนาว แต่ถ้าที่มาหนาวแทนก็น้องนีแต่น้องนีนางสุนี
ครับ
สนับสนุนไม่ดูหน้าดูหลังไม่ได้ไงเราแบ่งเขาเรียกว่าฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาถ้าเป็นนักมวยก็ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดง
ครับ
พวกเรานี่มันฝ่ายสัมมาทิฏฐิดำริชอบประกอบสัมมาหาเงินมาได้ด้วยร่างด้วยจิตใจด้วยกายไม่ได้เอาทรัพย์ของคนอื่นมา
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้มันเป็นอย่างนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาโทรมาจากอะไร เชียงใหม่เขาบอกว่าคนไทยไม่มาแล้วเขาเอาคนเขามานะ
ครับ
ฝ่ายแดงนี่เอาคนเขามาจากนั้นก็อยากจะให้ ฝ่ายของเราเนี่ยมาตรวจสอบต้องมาเลยต้องให้วังน้อยวังเนยให้ร้องประเทศไทยแต่ร้องประเทศไทยไม่จบก็เอากลับไปเลยไม่ต้องไปถึงราชมังกีฬา
เออจริงครับจริงฮะ
นะ
<laughs> ตรวจสอบความเป็นคนไทยก่อน
แล้วก็ไม่เป็นอย่างนี้โยมเราพูดความจริงกันดีกว่าเราพูดความไม่จริงกันมา2
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ที่ไม่จริงมันเป็นอย่างนี้เมื่อวานที่แล้วเนี่ยโยมปาโมท ท่านบอกว่าอีปูเนี่ยไม่ใช่น้อง หลาน
โอ้ครับ
อ๋อครับ
คนโต
ครับ
อืม
ยายชื่อยินดี
อ๋อฮะ
ครับ
แม่ชื่อ เยาวรักษ์
ฮะ
ครับ
ลูกก็เลยชื่อยิ่งลักษณ์
ครับ
นะนี่เราพูดกันตรงประเด็นเลยมันเพราะว่าอายุของคนที่ห่างกันขนาดนี้ไม่ใช่น้องคนเล็กอย่างอาตมาเนี่ย คนโตก็คนเล็กเนี่ยห่างกัน18 ปี
อ่า
ครับ
นะอายุห่างกัน18 ปีแม้แต่ว่าไอ้เสรีรุ่งสว่างจะมีพี่น้องถึง17 คนก็ห่างกัน18 ปี
ครับ
นะไม่สามารถจะห่างกันได้ถึงขนาดนี้เพราะงั้นเขาเป็นลูกหลานคนโตเขาถึงยำเขาเรียกว่าหาพ่อไม่เจอต้องใช้นามสกุลตา
อ๋อฮะ
ในที่มาเพราะว่าอาจารย์ปราโมทท่านบอกแล้วปราโมทอาจารย์ปราโมทใหญ่แล้วนะ
นาครทัพ
ครับนครทัพครับ
นั่นแหละท่านบอกแล้ว
เอ๊ะจริงนะครับเนี่ย
นี่แหละว่าเวลาคนทั้งหลายจะได้รู้
ผู้หลักผู้ใหญ่บอกนะครับ
เนี่ยก็อาตมาไปบ้านยัง
ครับ
ครับ
คุยกันเลยบอกว่ารู้จริงอ่ะแต่พอดีน้องชายเขาอยู่ที่ ลพบุรีก็บอกใช่แต่พี่ชายไม่ยอมเฮ้ยมึงจะมาท่านจะพูดการเมืองหาว่าอาตมาพูดการเมืองพี่ชาย
อ๋อฮะ
ครับ
อะไรนี่เรื่องความจริงก็คือความจริงมันเป็นอย่างนี้อย่างที่เขาตอบปัญหาเมื่อวานนี้ที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเขาตอบปัญหาแบบแจกไพ่อ่ะ
ครับ
อีปูมันแจกไพ่อย่างเดียวมึงจะทำอะไรจ้างแล้วบอกเดี๋ยวจะถ้ามีทุจริตเดี๋ยวจะแก้ไขให้เดี๋ยวจะติดตามให้ไอ้เอ๊ะมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวกี่ปี
ฮะ
แต่ถ้าจะถามมันนะมันเดี๋ยวกี่ปี
ครับ
มีขนาดนี้ได้เสียหายไปตั้งกี่ล้านแล้ว4 แสนล้าน6
ครับ
แสนล้านที่ไม่เป็นความจริงแล้วว่านับวันยิ่งพินาศทีนี้มันเป็นอย่างนี้การบริหารบ้านเมืองเนี่ยที่ไม่ให้ได้ผลกำไรเกิดแต่ความเสียหายมันก็เหมือนทำปลวกให้จมใช่ไหม
ครับ
ในหลักที่แท้จริงเราต้องทำปลวกให้ตั้งขึ้นตลอดเวลาจึงจะมีผลกำไรให้คนทั้งหลายมองเห็นแบบเจดีฉันใดคณะรัฐบาลชุดนี้หรือระบบทักษิณเนี่ยมันทำหัวปลวกให้จมหายไปท่านขอฝากไว้เขาเจริญพร
ครับนมัสการครับ
แม่ครับ
พอดีตอนนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวที
อ๋อครับ
แต่นี้จะต้องเรียนปรึกษาท่านนายพลท่านผู้ชมว่าตกลงเราจะถ่ายทอดเลยไหม
เราไปดูเลยไปดูคุณสุเทพด้วยกันเลย
ครับ ครับครับ
แล้วเราก็เลยถือโอกาส
ลานะครับแล้วคิดว่า
ลาท่านผู้ชมไปตามผมวันอาทิตย์
ครับได้ครับ
วันอาทิตย์เช้าดูผมจบออกมาลุย
หักศอกนอกทำเนียบ
จะเปลี่ยนเป็นเตะพามากลางสภานะ
ครับ ครับดังนั้นสายที่รออยู่ก็ต้องขออนุญาตนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาเลยแล้วก็ไปดูคุณสุเทพด้วยกันว่าสถานการณ์เวลานี้ถึงไหนแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณท่านนายพลนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปฏิบัติการได้สำเร็จ ก็จะมี สภาประชาชนเกิดขึ้น มีรัฐบาลของประชาชนเกิดขึ้น ทั้งสภาประชาชน และรัฐบาลประชาชน จะปฏิบัติภารกิจ เพื่อที่จะนำประเทศไทย ไปสู่การเป็นประเทศ ที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุข อย่างสมบูรณ์แบบแท้จริง ซึ่งกระผม ได้กราบเรียน ถึงเป้าหมาย ถึงแนวทางที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการปฏิรูปไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อการปฏิบัติการคราวนี้ สามารถขจัด ระบอบทักษิณ หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยเสียก่อน การปฏิบัติการคราวนี้ ขึ้นอยู่กับจำนวนคน ที่จะมาร่วมกัน ผมจึงขอกราบเรียนขยายความว่าที่หลวงปู่ ได้ชักชวนให้มากันมากๆมากันมากกว่าล้าน เป็น2 ล้าน3 ล้านก็สุดแล้วแต่ นั่นคือจำนวนของคน ที่ต้องตัดสินใจ ว่าออกมาเพื่อปฏิบัติการให้สำเร็จไม่ใช่มานั่งคุยกันเฉยๆแล้วกลับบ้านนอน ถ้าปฏิบัติการร่วมกันได้ โดยคนเป็นล้านล้านคนอย่างที่ว่า ระบอบทักษิณ ก็จะหมดสิ้นไปจากประเทศไทย ตลอดกาล และเราจะได้สร้างชาติที่สมบูรณ์กันเสียที แต่ถ้าท่านไม่มา ปฏิบัติการนี่ก็จะล้มเหลว จะมีพระคุณเจ้า องค์หนึ่งถูกเปลื้องจีวรและเข้าคุกแน่นอน ผมก็จะได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานวิชาธรรมสมาธิกับพระที่ไม่ได้ห่มจีวรอยู่แล้วในห้องขังใกล้ๆกัน แต่ทั้งหลวงปู่ และตัวกับผมพร้อมทั้งแกนนำทั้งหลาย ได้ตัดสินใจแล้วว่า เรื่องนี้ ต้องจบไปเร็วที่สุด ไม่อยากเห็น นายกยิ่งลักษณ์ ไปทำอะไรที่บาดตาบาดใจอีกต่อไป การร่วมแรงร่วมใจของพวกเราคราวนี้ จึงจะต้องเป็นการร่วมแรงร่วมใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆและลงมือปฏิบัติการด้วยกันอย่างจริงจัง จะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เห็นพระคุณเจ้าเดินนำกระบวน น้องทั้งหลาย แต่ว่า ยังไม่ถึงวันศุกร์ อาจจะต้องเป็นคืน จะคุยกันถึงแผนปฏิบัติการ ดูจำนวนพี่ มามากจริงอย่างที่หลวงปู่ ได้ตั้งความหวังไว้หรือไม่ ผมจะเก็บไว้พูดเรื่องแผนปฏิบัติการ ที่ว่านั้น ในคืนพรุ่งนี้